ที่คุณพ่อพี่บอยพิษณุนะคะคุณผู้ชมที่ก็ยอมรับเลยค่ะว่าตื่นเต้นมากๆหลังทราบว่าภรรยาคนสวยคุณอแมนด้าเนี่ยตั้งท้องลูกคนแรกแล้วนะคะซึ่งพี่บอยก็บอกเลยค่ะว่ากว่าจะติดเนี่ยไม่ง่ายเลยละค่ะ ทำเอาว่าที่คุณพ่อบอยพิษณุปลื้มสุดๆนะคะที่ภรรยาคนสวยชาวสวีเดนอแมนด้าตั้งครรภ์ลูกคนแรกแล้วหลังทั้งคู่พยายามมาหลายวิธีค่ะจนตั้งท้องด้วยวิธีธรรมชาติพี่บอยก็บอกเลยนะคะว่านาทีที่อแมนด้ามาแจ้งข่าวเขาทั้งตื่นเต้นแล้วก็ดีใจจนน้ำตาไหลซึ่งช่วง3 เดือนแรกค่ะภรรยาก็มีอาการแพ้หนักมากตอนนี้ทราบเพศลูกแล้วนะคะแต่ก็ขออุบไว้ก่อนซึ่งก็เตรียมคลอดปีหน้าค่ะก็หวังว่าอยากจะให้ลูกเนี่ยหน้าเหมือนคุณแม่ตอนนี้ก็ไปปรึกษาหลายคนนะคะในเรื่องของการเตรียมตัวโดยตั้งใจว่าจะเลี้ยงเองไปฟังเสียงพี่บอยกันหน่อยค่ะ
ดีใจมาก <laughs> ผมเก่งไหมฮะ <laughs> โอ้โห กว่าจะติดปีหน้าต้นปีก็จะคลอดแล้วครับ ก็อีกไม่กี่เดือนนี้ครับ ผมน้ำตาไหลร้องไห้ เพราะว่าแมนด้าเขาเอาอุลตราซาวด์มาให้ดูครับ ผมก็บอกเฮ้ยจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยจริงเหรอแล้วเขาก็เปิดคลิปที่เขาถ่ายตรงอัลตราซาวด์ให้แล้วก็แบบเราได้ยินเสียงลูกแบบหัวใจเต้นอะตุบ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 ผมน้ำตาไหลน้ำตาแตกเลยครับ ก็ดีใจมาก กลายเป็นผมดีใจหนักกว่าเมียอีกอะตอนนี้ผมยังน้ำตาไหลเลยเวลาไปอุลตราซาวด์แล้วเห็นเขาเด้นดุบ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 อะไรอย่างเงี้ยวันก่อนผมคุยกับเขาเขายิ้มให้ผมด้วยนะผ่านอุลตราซาวด์นะยิ้มนะแล้วก็เมียผมก็บอกว่าไม่รู้เหรอว่าเด็กอ่ะมันเป็นแค่กล้ามเนื้อเขาไม่ได้รู้สึกอะไรหรอก <laughs> คือตอนนี้ยิ่งแบบมันจะไปยังไงดีวะแล้วคือกำหนดคลอดวันนี้เราจะต้องหยุดล่วงหน้า1 อาทิตย์แล้วเปล่าวะแล้วถ้าคลอดก่อนกำหนดทำไงวะถ่ายละครอยู่แล้วก็อแมนด้าโทรมาว่าแบบปวดท้องแล้วเราจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยมันจินตนาการเจอใครถามหมดครับเหมือนถามไม่เป็นแบบประสบการณ์เราเพราะเราไม่รู้ไงว่าจะยังไงแล้วเราจะเลี้ยงเองด้วยอะครับ
การเสียบสตาร์บันเทิงของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะคะ
อืมครับมีแบบมาถามด้วยแบบแหมผมเก่งไหมครับ
ก็ต้องบอกว่าพบคนเหอะลูกหนึ่งอัตรานะคะแบบนี้
อืมครับ